ปิ้ง ใครมันพามอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยอะไรโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว เชื่ออ๋อนอนหลับไป นอนหลับไปซะเนเจีย เฮ้ยเอ้ยอะไรอือหือ ยังอ่อนหัดอยู่ไอ้น้องแต่เลือดกูลดว่ะทั้งที่กูหลบได้ เอ้ยเลือดผมลดเลยดูดิ แย่ แย่จริงๆเลยนะครับตรงนี้ เราต้องไปทางไหนกัน นี่เราขึ้นบันได เนี่ยเจ๊ มันเขียนอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยกำแพงสถานที่แห่งนี้นี่ไม่น่าไว้วางใจจริงๆเลยเอ้า โหแม่งหัวล้อใส่ด้วยโคตร ถ้าเจอตัวนี้จะกระทืบหัวเลยเนี่ย หรือว่าที่พูดอยู่นี่คือเกณฑ์ไดชาย
เฮ้ย
เกณฑ์ไดชายตกลงแกเป็นพวกฉันหรือว่าเป็นศัตรูฉันกันแน่ ฮะ เฮ้ยพูดได้รู้เรื่องหน่อยฟังไม่รู้เรื่อง ไม่เป็นไรครับช่วงนี้เกณฑ์ไดชายเสียงเขาแปลกๆไปแล้วนะจ๊ะ โอ้ ขาขาดสองข้างไม่ตาย ตายว่ะ ขาขาดสองข้าง กูขาขาดสองข้างเมื่อกี้นี้ เกณฑ์ไดชายมันหัวเราะอีกแล้ว หัวเราะได้หน้าหมั่นไส้จริงๆนะครับตรงนี้ นะครับ แป๊บหนึ่งทำไมเสียงเกณฑ์ในชายอยู่ดีมันก็เบาไปแบบไม่มีเหตุผล
ไม่รู้
นี่จ๊ะ อ้าวเบาลงมาประมาณ40พอ แป๊บหนึ่งนะ อ้าวนี่ คุณเกณฑ์ไดชายจงทะลุจุดเดือดซะ
เดือดทะลุจุดกันได้ช่วย
เย้ เนี่ยมันมากันแล้ว ไอ้พวกหน้าปลวกไอ้พวกหน้าปลวก ฉันจะใช้ปืนนี้จัดการกับแกอ้วโดนอ้วใส่ เอ้ยจะตายแล้ว ไม่เลิกใช่ไหมไม่เลิกใช่ไหม ไม่เลิกใช่ไหมนอนหลับไปเอ้ย เอ้ยโจมตีคนอื่นจากข้างหลังงั้นเหรอ สมเป็นเนโคมอฟดี สมจริงๆกับที่ว่าเป็นพวกแก ไอ้พวกชั่ว ปะชุน ถึงกับนอนหลับไป ยอดเยี่ยมสุดยอด แน่มีหมามาด้วยหมาเหรอหมาเหรอดิ้นไปซะ ตายยังวะยังไม่ตายยังไม่ตาย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้ามา โอ้โห หัวขาดและแขนขาดนั่นน่ะ ชักจะเริ่มยากขึ้นทุกทีแล้วเด็กตรงนี้ แหมการเล่นโหมดคลาสสิกให้ผ่านแบบง่ายๆนี่มันเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยนะครับตอนนี้เพราะโหมดคลาสสิกแม่ง เขาเรียกว่ายังไงนะตอนนี้ เล่นเกมในโหมด hard อยู่แถมไม่สามารถดัดแปลงปืนได้นี่มันช่างเป็นอะไรที่ยากลำบากจริงๆนะครับแต่ผมจะสู้ต่อไปครับเพื่อศาสนาเกณฑ์ชาย นี่ครับ เยี่ยม โอ้ไอพวกนี้นี่มันเยอะจริงๆดีเลยที่เรายังมียาอยู่ถึงแม้จะไม่เยอะมาก ปืนกลของข้าเป็นที่หนึ่งในจักรวาลพวกแกไม่มีทางสู้ได้หรอก ไอ้พวกหน้าลิง ไอ้พวกไม่มีจมูก ไอ้พวกไม่ยอมอาบน้ำไอ้พวกกินแต่เห็ด รู้หรือเปล่าคุณเกณฑ์ในชายว่าเห็ดแต่มันทำลายสมองคนแถมยังทำให้ฟันเหลืองอีกต่างหากเอ้ย ไม่รู้ก็จงรู้ไว้ซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเล่นทีเผลอ เฮ้ยเฮ้ย เขายังไม่ตาย เอ้ย พวกแกบังอาจเล่นคาทีเผลองั้นเหรอบังอาจมาก เป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตต่างดาวเท่านั้น ประตูรีบเปิดเร็ว โอ้ มันจะผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายนี้ไปได้ยังไงเนี่ย ผ่านไปยังไงดี อ๋อยังบริเวณนี้ยังไม่มีอะไร เสียงตัวอะไรมันร้อง เสียงตัวอะไรมันร้องครับตรงนี้ หรือว่าจะไม่มีแล้ว อ๋อ นั่นโอ้โหสองตัว สองตัว ตายซะไอ้พวกไม่มีจมูก นั่นมันเริ่มชาร์จพลังแล้ว คิดจะปล่อยพลังขึ้นเต่างั้นเหรอเร็วไป ไม่ใช่เด็เร็วไป10 ล้านปีน้องคิดจะปล่อยให้ข้าตายอ่ะ เละเป็นปุ๋ยไปซะไม่เป็นเว้ย เป็นปุ๋ยไปแซ่ นอนหลับไปซะ กระสุนปืนจะหมดแล้ว แล้วเราก็เก็บใหม่ได้ แน่นอน นอนหลับไปอุ้ยใครไม่จบ หัวขาดไปซะทีนี้แกก็ทำอะไรฉันไม่ได้เลยมีเยลลอน นี่จ้ะ โอเค ทำไงดีทำไงดีคือต้องรีบถอดรหัสเครื่องเดี๋ยวแม่งโผล่มาอีกอีกแค่เดียวเท่านั้น สุดยอด แหลม แหลมจริงๆ เติมเลือด มาต่อตรงนี้กระทืบกล่องเพื่อ drop ของครับแน่ได้กระสุนปืนมา เพื่อเปิดได้ของโอ้โหหน้าหลังเลยเหรอแค่ข้างหน้าเดียวก็แย่แล้ว นอนหลับไปซะ นายยังดื้อยังดื้อ หัวขาดไปแล้ว เราจะต้องจัดการยิงแขนเขาให้ขาดสองข้างโอ้ยา ยา ยิงแขนให้ขาดสองข้างแล้วก็ยิงหัวให้ขาดเดี๋ยวดูเดี๋ยวมันจะเอาอะไรมาสู้อ้าว บังเอิญมันตายก่อนครับดีละไม่อยากสู้นานเลยเจียอยากให้มันเป็นแบบ Resident น่ะพอยิง แขนคิมซันเฮดขาดสองข้างปุ๊บมันจะวิ่งไปวิ่งมาแล้วทำอะไรไม่ได้ แต่ก็ไม่เคยทำได้สักที อะไรเนี่ย มันคืออะไรเย็นคุณบาคุปอนออนแล้ว คุณเกนไดชายครับทักไปหาคุณบาคุปอนหน่อยดิ
Hey hey.
โอเคครับ แหมออนโชว์ในรายการเลยเนี่ยโคตรหล่ออ่ะในแคปตอนนี้เฮ้ย มันสามารถวิ่งทะลุไฟฟ้าได้ทำไมผมวิ่งทะลุบ้างไม่ได้อ่ะไอ้พวกขี้โกงอ๋อฮะ อ๋อฮะอ๋อไปซ่อนอยู่ตรงนั้นนี่เอง ปิ้ว เครื่องพัง ไอ้แซกนี่รู้สึกว่าจะถนัดเรื่องการทำลายมากกว่าการสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์นะเนี่ย หยุดเวลา โอ้อย่างหล่อดูกลิ้งไป ยอดเยี่ยม ไม่มีผู้ใดสามารถเอาชนะ ไอแซคผู้นี้ได้อีกแล้วเหตุผลที่ไอแซคแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลก็เพราะว่าไอแซคนั้นเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเกนไดชาย
ใช่แล้ ว
ผู้ที่ไม่ศรัทธาในตัวเกนไดชายจะต้องพบกับจุดจบที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องศรัทธาในตัวเกนไดชายไว้นะครับ อู้หู อู้หู เฮ้ยข้างๆกู เกนไดชายช่วยด้วย นี่เพราะเกนไดชายช่วยไว้ monster ตัวนี้ถึงไม่โจมตีเราครับและตายอย่างรวดเร็ว สุดยอดเกนไดชาย ลัทธิของนายนี่มันช่างสุดยอดจริงๆ เห็นอย่างนี้เหอะแต่ฉันเคร่งนะเรื่องศาสนาเนี่ยนี่จ๊ะ นอนหลับไป น่ะทำไมกระทืบกล่องไม่แตกฆ่าเอเลี่ยนได้กระทืบกล่องไม่แตกอุทุเรศจริงๆเลยนี่ครับ อ๋อคุณเกณฑ์ชายทักไปหาคุณบาคุปอนยังเนี่ย
เขาไม่ยอมรับนะฮะ
เขาไม่ยอมรับด้วยนะครับ ด่ามันดิลองด่ามัน
เออไอ้ Lafaello เป็นคนพูด
ฮะ ฮะเลยครับ
พักเลย
ฮะ บอกคุณปอมเข้ามาแล้วเหรอ ยังไม่เห็นชื่อขึ้นเลย ไอตัวข้างๆที่ผมเห็น3ลังเมื่อกี้นี้ผมมั่นใจว่าเดี๋ยวมันต้องโผล่ออกมาแน่ แผนหลอกตา เนี่ยจะสู้ ไอ้อ้าว ไอ้โอ้ออกกำลังกายถือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งครับให้เลเวลของตัวละครเราอัพครับเอ้ยอะไร อ้าวกดเติมเลือดไม่ทัน ไม่ ไม่เป็นไรครับมาต่อกันตรงนี้ อะไร โอ้โห พลังขึ้นต่อก็สุดยอด แย่จริงๆเลยตรงนี้นะครับ อาเชียนะครับอาเชีย เราจะยังไม่จบปาร์คง่ายๆหรอกครับตรงนี้เราต้องเล่นกันต่อไป โอเค ขึ้นมาข้างบน โอ้เกือบโดนกับดัก นะครั้งนี้ผมจะใช้ปืนแห่งสวงสวรรค์ยิงพวกมันครับยิงหนึ่งนัดปุ๊บไปสวรรค์ทันที เป็นปืนที่มีความปราณีสูงที่สุดในเกมแล้ว ถูกสร้างแบบมี มนุษยธรรมนะครับตรงนี้ กระทืบศพสักทีหนึ่งอุ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า กระทืบศพรัวๆกระทืบศพรัวๆ ไปตรงนี้ โอเค อ๋อตรงนี้เอ๊ะอะไรอ่ะ หมุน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  อ๋อไปเอ๊ะ แน่จะหลอกตาจะหลอกตามันไม่ได้จริงๆครับหลอกตา Lafaello ผู้นี้ไม่ได้หรอก จะตายก็คือตายจะแกล้งตายก็คือแกล้งตายไม่มีใครหลอกตาเกณฑ์ไดชายกับ Lafaello ผู้นี้ได้ เหตุผลที่ทำให้ผมมีพลังเพิ่มขึ้นก็แน่นอนครับผมเหมือนกับไอแซคครับนับถือศาสนาเดียวกันครับศาสนาเกณฑ์ไดชายครับ
อืม
ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่ศาสนาเกณฑ์ไดชาย นี่ครับ อ๋อเห็นไหมดวงตาดีดวงตาผมดีมากอาเชียนะครับ อาเชีย อ๋อ เสียงอู้ แย่จริงเลยเจ้าพวกนี้นี่จะหาเรื่องเราตลอดเลยนะครับ อ้าวเข้าประตูไป เปิดประตูขึ้นมาอ๋อตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ว
อืม
ว้าว
อีนุชมาเล่นดิ
ไม่น่าเชื่อคุณบอกคุณปอนพูดแล้ว
LL
ผมนั่งเล่นเกมเศรษฐีอยู่ฮะ
นั่นเล่นเกมเศรษฐีอยู่
ออกมา
เอ๊ะ
นี่ครับ อะไรนะคุณบอกคุณปอนชวนเกณฑ์ในชายเล่นอะไรนะเมื่อกี้นี้
LL ครับ
LL เฮ้ยรอผมก่อนเดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วยเดี๋ยวจะแค่จบไปเนี่ยอีกสักพักหนึ่ง รอผมก่อน ไหนจ๊ะ
เซ็งมากเลย2 วันวันนี้เล่นแพ้2 รอบแพ้ตลอดเลย
เจอคนดีๆเยอะดิ
เจอโนบไม่เข้าใจทีม
เจอนูบนะครับ น่าไม่จบโอ้โหโอ้โห เอออ๋อนอนหลับไปซะนอนหลับไป ยอดเยี่ยมอ้ว มาอู เออนอนหลับไป ไหนพวกนี้นี่ชอบเล่นตลบหลังนะครับไม่ได้หรอกใครจะมาตลบหลังไอแซค คู่นี้ได้ รู้หรือเปล่าไอแซคเป็นใคร คือสมาชิกเพียงไม่กี่คนที่นับถือศาสนาเกณฑ์ไดชาย เออ เออเออ อืมเอออ่า อู้ เฮ้ยไอลูกต้ม จะมาเยอะแค่ไหนก็ไม่มีใครสามารถสู้ไอแซคพวกนี้ได้หรอกครับ ไอแซคนี้ แข็งแกร่งที่สุดแล้วในจักรวาล สามารถตอบสนองได้ทุกปัญหานะครับ ใครมีปัญหาโทรหาไอแซคได้ อืดจังข้ายังไม่ตาย เติมยาเต็มที่ครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องมายิ้มให้กูเลยไม่ต้องมายิ้ม พลังเยอะ โอ้ โหเกือบไปสบายเลยกู ผมเกือบไปสบายเลยครับพรุ่งนี้นะจ๊ะ อ้าว แล้วเราต้องทำการแก้ไขจุดบกพร่องของประตูที่ตรงไหนเลยเนี่ยคราวนี้ เดี๋ยวหาก่อนครับแป๊บหนึ่ง อ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ซะล่างเลยนะครับตรงนี้ ไปดีกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ อะไรเนี่ย เข้าใจยากนะครับระบบคอมพิวเตอร์สมัยนี้นี่เข้าใจยากจริงๆอ้าวไม่ได้อีก อย่างนี้ ไม่ได้ มันไม่ได้อ่ะนี่ต้องอย่างนี้ได้ นี่ อ๋อ นี่ อันสุดท้าย หมุนหมุนโอเคเสร็จแล้ว ประตูก็จะถูกปลดล็อกไป สุดยอด เข้าประตูไปปิดประตู <coughs> ทำไม quest นี้มันนานจัง mission หนึ่งเลยนะเนี่ย ถ้าที่ผมจำความได้นะครับ ตั้งแต่บาคุปอนยังจำความได้
แต่กูจำไม่ได้
หรอ
มึงเป็นใคร
คือผู้ที่นับถือศาสนาเกณฑ์ไดชาย
เจเนชันคืออะไร
สิ่งมีชีวิตระบุเผ่าพันธุ์ไม่ได้
ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเหรอ
เฮ้ยอย่างน้อยมันก็ยังพูดจารู้เรื่องนะ
รู้เรื่อง
เออน่า อย่างน้อยมันก็แบบว่ายัง อีนี่ได้อยู่เนอะ
อะไรเดินได้
เออมันยังเดินได้อยู่แล้วก็ใส่กางเกงเป็น
เย่ตบมือ
โอ้สุดยอดสุดยอดเออ
เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ฮะ
เรื่องที่เป็นไปได้นะครับ เอาล่ะโอเคตรงนี้เราสามารถแก้ไขปริศนาบางส่วนได้แล้ว
บางส่วน
เดี๋ยวจ้ะ ผมไม่รู้จริงๆนี่ผมกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยผมยังไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยผมมาที่นี่ทำไมผมต่อสู้กับ Necromorph เพื่ออะไรทำไมผมต้องใส่ชุดคนซ่อมท่อระบายน้ำด้วยเนี่ยดูหน้าดิ ชุดคนซ่อมท่อระบายน้ำจะชัด ไปตรงนี้ เออประตูอยู่ข้างหน้า เข้าประตูไป
ออกประตูไม่ได้
เยี่ยม อะ
ออกประตูไม่ได้
ประตูยังทำงานได้อยู่ครับตรงนี้
ทำได้
ชักจะหิวข้าวแล้วสิ
ได้ทำ ก็ไปกินสิฮะ
เดี๋ยว ไปหาอะไรกินดีกว่าเดี๋ยวแคสเสร็จ แต่คงอีกสักพักหนึ่งเลยอ่ะ อ๋อเราต้องไปทางไหนต่อ เอ้ยเสียงอัปมงคล เฮ้อ หนีอย่าไปสู้กับมันเสียเวลาโอ้โหขนาดปีนบันไดยังรับ damage อู้อะไรข้างหลังอื้อเลย อู้สามตัวอย่างที่ผมคิดไว้อย่างแกเข้าประตูมาไม่ได้หรอกอ๋อมันทะลุเข้ามาแล้วอ้าย
แห้ง
แม่งมากันหมดเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็ฆ่าพวกแกแล้วขอ drop ของหน่อยแล้วกัน กระทืบศพกระทืบศพไม่ได้อะไรเอ้ยได้มาบางส่วนได้ยาด้วยโอ้โหเติมเลยครับนี่ ไม่มีใครสามารถเอาชนะไอแซคผู้นี้ได้ ไม่ว่าบุรุษใดก็ไม่สามารถสังหารไอแซคได้ เจ้าตายกันเสียเถอะ เจ้าพวก Necromorph ฮ่าฮ่าฮ่า ตายเอ้ย ทำไมเปิดประตูแล้วเสียงอัปมงคลแม่งมาทันที ผมว่ารีบขึ้นดีกว่าก่อนจะมีตัวประหลาดมา ยอดเยี่ยมสุดยอด นี่ดูไอแซคเราหน้า หน้าเหมือนเด็กจริงๆมีของให้เก็บตรงนี้นิดหน่อยหนึ่ง ไหนอาชีพสำหรับไหนของรางวัลสำหรับการทำ mission เสริมยังไม่เห็นได้เลย ไม่มีอะไรเลยวะ ไม่มีอะไรจริงๆเลยครับตรงนี้เก็บได้หน่อยนึงเองเมื่อกี้ของไปขึ้นชั้น3โอเคก่อย เดี๋ยวนี้พอขึ้นชั้น3มาแล้วเราจะมาอยู่ที่ไหนกัน กลับมาห้องเดิมเฮ้ยมึงใช่ไหมเมื่อกี้นี้ มันทำไมมันนิ่งจัง มันเป็นแค่เสียงอัดอะ นี่คือโฉมหน้าที่แท้จริงของบาคุปอนนะครับไม่ต้องไปตามหาใน Facebook หรอกดูหน้าเขาโคตรหล่ออ่ะ โอ้ดูดินับฟันได้เลยในเนี่ย หล่อเหรอเฮ้ยแม่งลุกขึ้นมาได้เฮียเฮียโอ้เจ้าที่แรงมากตรงนี้แม่งลุกขึ้นมาได้ด้วย เจ้าที่เขาแรงจริงนี่ครับแรงจริง ไปเราต้องขึ้นไปตรงนั้นสินะ อ๋อ กดสวิตช์ ขึ้นข้างบน มาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เนี่ย ผมมั่นใจครับเดี๋ยวไอ้พวกตัวประหลาดต้องโผล่มันแน่ นี่ โอ้ ของ เก็บให้หมดโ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 ด โดให้หมดครับตรงนี้ เอาล่ะในที่สุดเราก็เสร็จเรื่องทุกอย่างกลับบ้านดีกว่า ตัดหัว แน่ไม่จบครับจะให้สู้อะไรอีกเนี่ย พอแล้วกูจะกลับแล้ว อยู่ตรงจุดปลอดภัยครับไม่ปลอดภัยเลยเว้ยโอ้ แขนขาดหัวขาด มียาออกมาชิ้นหนึ่ง แล้วโอ้โหหน้าหลังซ้ายขวามาหมดครับตรงนี้ พอแกหัวขาดแกก็ปล่อยไม่ได้เอ้ย เฮ้ยพวกนี้มันเยอะจริงๆเลย เข้ามาทำไมไม่ต้องการความอบอุ่นตัวร้อนพอแล้วตอนนี้ใครไม่เลิกวะ ไอ้เบอร์ที่ไหนไม่เลิกมึงใช่ไหม มึงใช่ไหม เละเป็นปุ๋ยไปเสีย เนะเจีย ฮ่าฮ่าฮ่า ไปลงข้างล่างเถอะอ้าวติดเก้าอี้อีกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งลิฟต์นั่นไอ้ยืนอยู่บนลิฟต์นั้น ยืนอยู่บนลิฟต์นานๆเดี๋ยวเมื่อยเอาไปด้วยเก้าอี้ โอเคครับเดี๋ยวนั่งเก้าอี้ เราจะนั่งเก้าอี้กันครับตรงนี้ นั่งเก้าอี้อ้าว เฮ้ย เก้าอี้ wind walk โอ้โห สุดยอดเก้าอี้ wind walk ไปตรงไหนต่อ เอาล่ะนะครับมาทางนี้ เปิดประตูเติมเลือดเดินต่อไป เข้าประตูไป นี่เจ๊ะ ไงต่อตรงนี้
ไม่เด
ทางบริเวณนี้ยังเป็นบริเวณที่ค่อนข้างอันตรายอยู่เฮ้ย บอกเลยว่าอันตรายไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ต้องเชื่อผมสิผมจะโกหกทำไมเชื่อสิ
ไม่เชื่อ ไม่
มึงต้องเชื่อ
ไป
ต้องเชื่อ
ไป
ต้องเชื่อต้องเชื่อต้องเชื่อโอ้
ไป ผม
ว้า
สมนา
เอื้อ
สมนา
เอื้อ
สมนา
โอ้โหเริ่มไกลเลยด้วย แย่จริง
เย่
เหนื่อยใจเลย
สมนา
โดนระเบิดไปทีนึงแม่งมาหน้าหลังเลยในเคียบ
สมนา
บอกปอนก้า ไอสิ่งมีชีวิตต่างดาว แก
เจไดชายกระจอก
อืม
แต่ผมนับถือศาสนาเกณฑ์ไดชาอยู่นะตอนนี้
ผมเกลียดเจไดชาย
นี่
ขอลองเย่ครับอ่ะหรือว่ากูมาผิดทางตลอดเลยวะเนี่ย แล้วทำไมมันให้ขึ้นลิฟต์วะ ทำไมแม่กูขึ้นลิฟต์วะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเริ่มสู้ใหม่หมดเลยอ่ะ
เออ เออ
มีเงือบอ่ะมีเงือบอ่ะ skip เลยอ่ะ skip เลยอ่ะ โอ้จริงด้วยแม่งให้สู้ใหม่หมดเลยอ่ะ โหอะไรวะ เหนื่อยๆอยู่ด้วยตรงนี้ เออ หนูเริ่มยาวเลยไว้ตรงนี้ เริ่มไกลเลยกู กระเป๋า เอาละคราวนี้ข้าวจริงแล้วข้าไม่ได้เป็นยาอ่อนแล้ว ข้าเคร่งในศาสนาเกณฑ์ไดชายเพราะฉะนั้น ข้าจะใช้ปืนแห่งสวงสวรรค์ที่ได้รับมาจากมหาเทพเกณฑ์ไดชายในการสังหารศัตรูให้หมดสิ้นซะ
โอ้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 
ขอพระคุณเกณฑ์ไดชายที่มอบปืนนี้มาให้ทางเรา เป็นปืนที่ยอดเยี่ยมจริงๆ หนึ่งนัดเท่านั้น แน่ไอ้นั่นไม่จบ แน่นอนหนึ่งนัดเท่านั้น ไม่ตาย ไม่มีใครสามารถรอดพ้นจากปืนนี้ไปได้หรอก แขนขาด แล้วก็ยิงขา ยิงหัว ยิงหมา ทรงตายโดยที่ไม่ทันรู้ตัวสะเตอะตายในสภาพโดนสโล ไปเรื่องทั้งหมดจบลงแล้ว โอ้โหคราวนี้นี่เราจริงนี่เป็นไงล่ะสุดยอดเลย คุณกินได้ชายขอบคุณมาก ขอบคุณที่ประทานพลังมาให้ลูก
อืมโอ้โอ้
ขอบคุณจริงๆ
โอ้
ยอดเยี่ยมสุดยอด หนังตาจัน คิ้วขมวด น้ำลายไหลตอนมองขึ้นฟ้าน้ำมูกไหลตอนมองลงพื้น บักปอน
เจอชายกระจอกตามระเบียบครับ
อ่าฮ่า เป็นงั้นไปนะครับ เกนไดชายเนี่ยเป็นคนที่อุตส่าห์สร้างลัทธิของตัวเองขึ้นมาได้นะเนี่ยไปด่าเขา
ลัทธิอะไรครับ
ลัทธิเกนไดชายชื่อง่ายๆเลย
ลัทธิฆ่าตัวตาย ลัทธิฆ่าตัวตายครับ
นี่ใช่เลย
ออกฟ้องเสียงอะไรออก
อู้ อ๋อนอนหลับไปเสีย โอ้อู้ไม่จบพวกนี้มากันไม่เลิกวิ่งต่อไปไอแซคไอซิคลอสไอแซคอ้ว ใครยิงกระสุนพลาสมาใส่ผม อ๋อ
เจชายครับ
เกณฑ์ไอชาย ทำไมถึงทำอย่างนี้ โอ้ข้างล่าง
เสียงน่ารักมากเลย
โอ้ผมลงไปผมตายแน่เพราะฉะนั้นขึ้นข้างบนดีกว่า อ้าว ไอ อย่านะอย่าทำเขานะ เขายังไม่ตาย
เจชายอะไรต้องการจะสื่อ
ต้องการจะสื่อว่า
ว่า
อย่างนั้นแหละครับ
ว่า
อ๋อนอนหลับไปเซอ บทน่ารักตอนนี้เป็นของเกณฑ์ชายคนเดียวห้ามใครมาแย่งบทไป ทำไมมันนานจังวะยังไม่ผ่านอีกเหรอเนี่ย อุตส่าห์ผ่าน mission ได้นี่ได้อะไรมาก็ไม่รู้ ไม่ได้จริงๆเลยเย้ mission complete แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูของกันก่อนนะครับก่อนจบคลิป ฮะ มากันตรงนี้ นี่คือข้าวของที่เราได้มากันนะครับนี่ได้ชิปมาอื้อเลยโอ้ได้เงิน อ๋อถึงขั้นซื้อปืนได้แต่ไม่ซื้อครับ ไหนเรามาดูกันได้ชิปอะไรมาบ้าง เอาออกให้หมดครับปืนกลเน้นแต่ damage อย่างเดียวครับอย่างอื่นเน้นไม่ได้จริงๆนี่ชิป damage ชิ้นที่1ชิป damage ชิ้นที่2อะไรเนี่ย add chip อะไรเอ่ยมันคืออะไร
อะไร
อะไรคืออะไร
อะไรก็คืออะไรไง
เกย์
นุช อืม
เอาล่ะโอเคนะครับอย่างที่เห็นกันนะครับงั้นก็ To be continue เจอกันปางหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย